สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง อ้ายแมน วนเกษตร วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดู การ ตกแต่ง กิ่งต้นไม้นะครับ ต้นสวนป่าที่ปลูกไว้ประมาณหนึ่งปีหนึ่งปีแล้วนะครับ ก็ไปดูกันว่ามันเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ มันควรจะ ตกแต่งยังไงบ้าง เพื่อให้มัน เจริญเติบโตได้ดีที่สุดนะครับ ที่ด้านหลังก็จะเป็นอ้อยนะครับ อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบก็ วันนี้ก็จะมาตกแต่ง ต้นอ้อยด้วยนะครับ ก็คือ อ้อยที่มัน ขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ต้องสางใบเก่าออกเพื่อให้ เขาได้ตรง ไม่ให้ต้านลมนะครับ แล้วก็ ป้องกันการมด มีมดมีแมลงเข้ามากินอ้อยเรานะครับ เราไปดูครับว่าต้นไม้ต้นยางนาต้น ในสวนผมเนี่ยมันจะ ทนจะทำยังไงครับ ไปดูครับ วันนี้ก็อากาศก็ เย็นๆร้อนๆนะครับ ช่วงบ่ายๆช่วงเช้าๆก็ มี แดดนิดหน่อย ก็มาทำสวน แต่เผอิญมาช่วงบ่ายก็จะมีแดดนะก็วันนี้ก็จะ มาทำอันนี้นะครับ สางใบอ้อยออก แล้วก็ใบมัน ผมจะเอาไปให้วัวนะครับ วัวกินดีมันกินดีเหมือนกันครับ เพราะว่าใบอ้อยมัน คงจะอร่อยแหละมันกินได้นะมันกินดีนะ ใบอ้อย สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ เราไปดูต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่มันต้นยางนานะครับ มันหนึ่งปีแล้ว แล้วมันก็ มีกิ่ง มีกิ่งยื่นออกมานะครับ แล้วมันก็ มียอด แตกออกมาแบบทั้งสอง ตั้งหลายกิ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็เห็นว่ามัน อะไรนะมัน มันจะแย่งอาหารกันหรือเปล่า แล้วมันก็จะทำให้มันโตช้าหรือมันชะลูด อ่ามันตรง มันยืด ยืดตัวเนาะเขาเรียกยืดตัวขึ้นช้านะครับ เลยว่าคิดว่ามันจะน่าจะมีกิ่ง มีกิ่งหลายกิ่งเกินไปนะครับ ก็ควรที่จะเอาออกบ้างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก็คิดว่ามันน่าจะเอาออกนะฮะเพราะว่า ตามที่ได้ทำดูหลายต้นแล้วมันก็ขึ้นใบใหม่แล้วมันก็ ตรงได้สวยนะครับ เพราะว่าเราเลือกลำได้เลยว่าลำมันมันจะตรงขนาดไหนครับ ผมก็จะตัดนะครับ ตัดออกนะครับ ตัดกิ่ง ตัดแต่งกิ่งให้มัน ไม่ให้เขาไปเลี้ยงใบพวกนี้เยอะนะครับ เพราะว่าเราต้องการเอาให้มันตรงขึ้นไป ตัดไปเลย แล้วก็อันนี้ก็ตัด ตัดให้ห่างสักหน่อย ผมคิดว่ามันน่าจะห่างสักหน่อย เพราะว่าถ้าชิดไปมันก็จะไปไปกินเนื้อไม้เนื้อแก่นไม้นะครับ ก็ต้นที่ว่ามัน เป็นภาระนะครับเหมือนกับเป็นภาระไม่ให้ลำต้นมัน โตดีเนี่ยก็คงจะเอาออกนะครับต้นที่ว่า มันแทรก มันโตแทรกขึ้นมานะประมาณนี้ แทรกข้างๆลำต้นหรืออะไรเนี่ย ปีหนึ่งนะครับต้องเอาออกเลยแหละ ให้เขา ไปเลี้ยงหาอาหารไปเลี้ยงลำต้น ให้มันตรงนะครับไม่ให้มัน ไม่ให้ไปทางอื่นมันจะโตช้าผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เลยต้องตัดออกหน่อย ตัดแต่งมันหน่อย หนึ่งปีนะครับ ใบมันก็จะไปให้วัวเหมือนเดิมครับ คือไม่ทิ้งนะใบนี้สามารถที่จะเอาไปให้วัวกินได้เลย เพราะว่าวัวเขาก็ชอบกินพวกใบไม้พวกอะไรอยู่แล้วนะครับ ใบไม้วัววัวก็ชอบ วัวนี่กินไม่เลือกเลยนะ ตัด มันก็จะโล้นๆประมาณนี้แหละ แต่งนิดนึง ให้เขาได้ สร้างยอดใหม่ ให้มันตรงขึ้นไปนะครับไม่ให้มัน ไป เขาเรียกว่าเอาอาหารไปแย่งไปแบ่งให้กิ่งอื่นนะครับ นี่ปล่อยเลยก็จะสลุดขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นต้นประดู่นะครับต้นประดู่นี่หนึ่งปีนะครับมันก็โตดีเหมือนกันครับต้นประดู่ ซึ่งก็จะโตดีกว่าต้นยางนาซะด้วยซ้ำ <coughs> ในพื้นที่ของผมนะครับปลูกแล้วโตดีด้วย ก็จะทำการตัดเหมือนกันครับตัดกิ่ง กิ่งไหนที่ว่ามันยื่นออกมาแล้วก็ตัด ใบไปให้วัวเหมือนเดิมนะครับ วัวก็กินเหมือนกันนะใบประดู่เนี่ยมันไม่เลือกจริงๆนะวัวนะ พอขนาดเอาไว้ข้างสวนนี่วัวชาวบ้านมาเนี่ยกินยอด ดีจริงๆปีหน้าก็จะใส่ไฟไฟช็อตวัวนะครับเพราะว่า วัวมัน แถวนี้เขาปล่อยวัวกัน อ๋อนี่นะครับมันก็สูงนะฮะท่วมหัวผมแล้ว ประมาณร้อยหกสิบกว่าเซนแล้วนะครับตอนนี้ ปีเดียวนะครับ ถือว่าโตดีเลยต้นประดู่ ก็สองกิ่งนี้จะเอากิ่งไหนไว้ดีเนาะ ให้มันมีกิ่งเดียวนะ ให้มันกิ่งเดียวไว้ ไม่อยากจะให้มันเป็นภาระกันเนาะ เราก็เอากิ่งนี้ออกดีกว่า ตัดออกเลย ให้มันมีต้นทำต้นเดียว ตรงๆไปเลย สูงนะ เขาก็จะได้ลำต้นที่ตรง ลำต้นที่ตรง ก็ไปดู ต้น กระถินเทพานะครับ กระถินเทพาก็เหมือนกันครับต้นหนึ่งปีนะครับประมาณนี้นะครับสูงท่วมหัวเหมือนกัน เขาโตดีมากเลยครับต้นกระถินเทพา และเป็นไม้ที่ใช้งานได้เร็วนะครับไม้กระถินเทพาแค่ไม่ถึงหนึ่งปีก็ท่วมหัวแล้วครับ ก็จะตัดกิ่งเหมือนกันครับ กระถินเทพาตัดออกไปเลย ไปก็ให้วัวเหมือนเดิมครับ วัวกินเหมือนเดิมครับกินไม่เลือก ยอดมันยิ่งชอบเลย แต่ใบแก่ๆเขาอาจจะไม่กินนะแต่ยอดเขากิน อันนี้สองกิ่งนี้ควรจะเลือกกิ่งไหนดี ต้องการให้มัน อ่าเป็นไม้ลำตรงนะ เราจะได้เอาไปใช้งานง่ายๆเพื่ออนาคตเราเอาไป แปรรูปเป็น ต้นเป็นไม้นะครับมันก็ง่าย เขาจะสร้างเขาเองแหละ ก็คิดว่าจะเอาไป กิ่งนี้มันมีรอยต่อเนาะ อ่ะเอากิ่งนี้ออกก็แล้วกัน ห่างๆนิดนึง อ่า ครับตัดเสร็จครับ ต้น แคนะครับ ไปดูนะครับต้นแค สูงประมาณนี้นะครับ แคหนึ่งปีนี่สูงมากเลยเป็นไม้พี่เลี้ยงได้ดีมากเลย ต้นแคนะครับ ก็ตัดแล้วครับทีนี้ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับก็มาแนะนำเพื่อนๆแค่นี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ